งานสองคนไงผัวมันไง ยังสามารถฉันไม่เคยมีฉันก็ไม่เครียดเรื่องเงินเท่าไหร่
ตำพริกนะคะ ผัดกะเพราต้องตำถึงอร่อยนะคะทุกคน
แต่จะแซ่บเนาะ
แซ่บบ่
จะอร่อยค่ะ ไม่อร่อยไม่จ่ายนะ
แต่ว่าพริกมันไม่ถึงอ่ะ
เราใช้พริกขี้หนูพริกสด
อืม
ถ้าเราก็พริกนี่ก็ได้พริกแดงก็ไม่ได้ใส่เอออร่อยเลย ถ้าคนไม่กินเผ็ดมากก็พริกแดง
ใส่เครื่องตะไคร้เยอะๆ
นะ ไอ้ฉันไม่เคยทำนะ เขาเรียกตั้มไก่เหรอซอยไก่หนึ่งได้ห้าพันอย่างเงี้ยตัวสองห้า
สวัสดีจ้าผัดกะเพรานะคะวันนี้ผัดเองกินเองจ้าน่ากินไหมคะ มาจากกินข้าวน้ำกันจ้า น้องแอนชอบเปรี้ยวนะคะ ไข่ ไข่ซองฟองนะเนี่ย เฮ้ยเขาสอนมาผิดทุกคน สว่างไหมคะ อันนี้ข้าวเช้านะคะทุกคน คลุกเลยนะคะน้องแอนชอบคลุก ทำเองกินเองนะคะนานแล้วไม่ได้กินผัดกะเพรานะคะ อืมอร่อยดีนะคะทุกคน อืม อร่อยอยู่
ยายแอนเธอเปิดไฟให้ใครเหรอคะ
อืมลืม ไว้ตกทุกคนไม่เป็นไร ตอนเช้ากินเยอะนะคะ อืม แอนกินข้าวคนหนึ่งอ่ะ เท่ากับคุณหมอเขากินสามคน เขาจะกินข้าวน้อยมาก แรงงานอย่างเราต้องกินข้าวเยอะ ไม่กินข้าวเยอะไม่อิ่มหรอก
บอกเข้าไปสิถูกแล้ว
<coughs>
ใส่แรงงานค่ะ เกิดมาชาติเดียว ไม่ต้องไปทรมานตัวเองค่ะ ทรมานตัวเองทำไม เพื่อนแต่ละคนไม่เคยทรมานตัวเองไม่เห็นพวกยีนึงพวกเยยีกี้เพื่อนฉันพวกเยออน
อืม
เขาไม่สนใจ จริงๆนะ
มีแต่เจ้าหุ่นดีอยู่คนเดียวน่ะ
ฉันก็กินเยอะแต่แค่เขาเรียกอะไร
ไม่อ้วน
เป็นคนไม่อ้วนแล้วเราก็กินเยอะแหละไม่อ้วนเป็น
อืม
เหมือนว่ากระดูกมัน โครงสร้างฉันมันเป็นอย่างนี้ไง
อืม
แม่ฉันไม่อ้วน
อืม ได้แม่มั้ง
เออได้แม่ฉันได้แม่ พ่อฉันเตี้ยแม่ฉันสูงได้แม่ฉัน
ไม่ได้โซวิวกับข้าวอร่อยนะเนี่ยซัวมากินข้าวชีวิตประจำวัน
<laughs>
ใบกะเพราไม่ถูกใจชอบใบกะเพราอันเล็กๆอันใหญ่มันไม่หอม
เอออันนี้กะเพราเขา ใช่เขาเล่นไงเขาใส่สารเคมี แต่ถ้าเราปลูกเองเหมือนบ้านก็ได้อยู่หอม มันก็มีไม่ใช่เราตรงที่ไปไล่หมาตรงที่ตรงที่เป็นบ้านคนอะตรงที่เป็นห้องน้ำอะ
อืมมัน
มีตอนนั้นทางรัฐก็เห็นกะเพรามันมีอยู่ก็พอใช้อยู่ถ้าอยากไปเด็ดอะน้ำมันหอมมันเกิดเอง ตรงนั้นแหละทางลัดนั่นแหละมีอยู่
มันคนละพันกันเนาะ
อืม มันใบบัวลพาหรืออันที่สวยๆเห็นไหม
อืม
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่หอมหรอกสวยเฉยๆแต่อันใบเล็กๆก็หอมใบบัวลพา แต่แต่ใบเล็กๆเขาก็ไม่กินกัน
อิ่มทุกคน
เขาดูไม่สวย
ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะหมดแล้วค่ะบ๊ายบาย
กำลังสดเลย